ให้จูบปากเลย โอ้ใช่ใช่โอ้ลมแห้งเลย <laughs> อ๋อจะได้บ่เข้าใจบ่
แบบบอกบอกอี
มามาอาถามมา จะได้
แบบยาตัวนี้ให้น้อง
โอ้ของฝากของต้อนเนาะ ขอบใจหลายๆแล้วน้องเด้อเนาะขอให้เจ้าหังให้เจ้ามีขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยล่ะเนาะขอให้เอ่อขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ่ะขอบใจขอบใจน้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นเอาหมักแตงให้เนาะพี่น้องเอ้ย เอ่อ ลืมพี่น้องเกือบลืมแต่พอดี เราเอิ้นเอากินเนาะโดยๆๆ เอาพี่น้องกันเนาะ ต่อจากคลิปที่แล้วสบายดีแล้วน้องเด้อสบายดีทาง น้องพรและ น้อง พรคำบ่
โดย
ไอ้รู้สึกว่าหลังตั้งแต่เจ้าย้อมสีผมขึ้นนี่เจ้าดูดีขึ้นเนาะ แม่นบ่ คือรู้สึกว่าหน้าตาเจ้าคือเกลี้ยงต่อยขึ้นบ่ <laughs> เดี๋ยวมึงตื้อไอ้บัดนี่ เออ ฮะ คือรู้สึกว่าเราเราคือว่าเราเกลี้ยงขึ้นเอ้านี่เจ้าก็ได้อะเจ้าอยากเว้าคอย มีแต่คนเว้าค่อยๆพี่น้องเนาะ เออเอื้อยก็เว้าคอยน้องก็เว้าคอยเนาะ มาเรื่อยๆคือว่าเว้าหลังก็ดีอยู่น้องพรก็พอไปเว้ามาเว้าคอยเข้าคอยเข้าบาดนี้
แบบ เสียงบ่แรงปานใด
อืม บัดมื้อแรกอ้ายเว้านำคือว่าเสียงดังอยู่มื้อนั้นเนาะ
โดย
โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย เออได้ยัง คือเห็นปิ้งชิ้นหมูมาใส่กินน่ะ
ดูเจน มันจะไม่ตันเด้อ
ได้ชิ้นหมูบ่กินตอนแลงนี่
โดย
เออ
โดยเจจีนเป็น
อันนี้ก็สิเป็นน้ำอยู่น้ำกินอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะนะ
โดย
น้ำอยู่น้ำกินน้ำสร้างเราเนาะ
โดย
เอ่อถือว่า น้ำดิบพี่น้องเอ้ยเนาะเออในผู้ละคนเพิ่นว่าระวังปิงลงท้องเด้อว่าซั่น บ่ย้านบ่
ยาน
ย้านอยู่
โดย
ต้มก่อนซะ
งูงูก็มีไปตักตอนช่วยตอนแรงนะ
ฮะ อยู่ในอันอัน น้ำสร้างอะ
โดย โดยงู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 อีหยังก็
งูป่าบ่
บ่แม่นงูงูมีแงวงูอิหยัง
งูมี
งูแบบมันอยู่ในดินหั่น
เฮ้ย งูหยังอะน่ะ
งู งู
มันเป็นสีเขียวเขียว
งูดินบ่
งู โดย
โอ
งูก็มีไปตักตอนแลงหั่นมันขึ้นไก่น้ำก็ตก
้ แล้วคือบ่ต้มในน้ำ
ผู้แบบเคยกินแบบนี้แต่ใหญ่มา
บ่เนาะมันก็เห็นว่าเคยกินอยู่แต่ก็สิกินแบบซั้นก็ว่าดอกเนาะ
โดย
โดย <laughs> หักโดยชื่อบ่ได้ต้มเลยนี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเออบางเทื่อก็มีคนงูแม่นบ่
โดย งูก็มีปิงก็มีปลาก็มี
มีฮอดปลา
โดย
ปลาอังไข่อยู่ได้น้องเอ้ย
โดย
ปิงนี่ติอันตราย เออ เข้าลงท้องกินเลือดกินไส้ท้องเว้ยพี่น้องเอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเนาะ แต่น่ากลัวอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ เจองูยังไข่อยู่เด้พวกงูพวกเงี้ยวเนาะ มื้อนี้ทางแม่ทางพ่อเอ้ยพ่อเจ้าข่อยมาสองมื้อคือบ่เห็นเลา
เรานอนไห้
นอนนาเผาข้าวบ่
โดย
อืมไผนอนเป็นหมู่เลาน่ะ
นอนผู้เดียว
นอนผู้เดียวเลาบ่ย้านบ่ เลามาแต่บ้านอื่นบ่คือบ้านนี้
บ้านอื่น
โอ้เราเก่งแน่เนาะ แม่ก็บ่นอนเป็นหมู่เลา เออ แสดงว่าเราเก่งอยู่ซะเนาะเก่งเติบเรานอนผู้เดียวได้ โย่ มาแต่อื่นบ้านอื่นเมืองไกลบ่ได้ยอมนอนผู้เดียวได้ข่อย เออ ลูกผู้น้อยก็บ่นอนเป็นหมู่บ่ อื
แบบพอหน้าแล้วเพิ่นบ่ติด
ม พอนั้นล่ะบ่ติด
โดย
อืม เพราะว่าเราหาสิมาอยู่เนาะ
โดยแบบบ่ทันหลายเดือนเทื่อ
เออๆเขาอยู่ดนไปผู้นั้นเราจั่งสิลืมเพิ่นเนาะ
โดย
เออ เจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ค่ำมืดตื่นตา ฟ้าลมฝนตกแท้มื้อแลงนี่เนาะอืมฝนตกมาแล้วเฮ็ดจั่งใดอยู่พี่น้อง
อยู่
ฮะ
ฝนตกก็อยู่ในเรือน
นั่งอยู่บ่คือจั่งใดหาแนวมาตรงบ่
โดยแบบมีคุกก็ต้องน้ำฝน
เปียกเบิดเลยเนาะเอ
โดย
อ คือสิเปียกบ่ได้เจได้เจได้คือสิเปียกบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเออๆๆป๊าดโธ่ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งฮอดข้าวฮอดหยังเจ้าจะบ่สุกแล้วจักบ่น้องบ่
ยังบ่ทันสุกลองเปิดมันกิน
ยังบ่มีอายเลย
โดยแบบลมแรงแล้วมันบ่สุกเลย
จักสิ จักโมงจักโมงสิได้กินน่ะ
บ่รู้
ฮ้วย พากันหลับกันนอนจักโมงแต่ละมื้อน่ะ
แต่กินข้าวกินน้ำอาบน้ำแล้วแล้วก็แปดโมงเก้าโมง
แปดโมงเก้าโมงอืม
โดย
เพราะว่าถ้าฟ้าลมฝนตกแบบนี้นี่ ไปเบิ่งหนังก็บ่ได้เดะเนาะ เจ้าก็ไปเบิ่งหนังเรือนอื่น
บ่เคยบ่เคยไป บ่เคยไปเบิ่งหนัง
บ่ได้เคยไปเบิ่งหนังบ่
โดย
โอ้ ไผสิไปเบิ่งมีแต่น้องเจ้าบ่
โดยมีแต่น้องผู้น้อยหั้น
อ๋อเจ้าน่ะบ่ได้ติดเนาะ บ่ได้เบิ่งเลย
โดย
เออ อาๆๆๆดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า ค่ำมาแล้วก็นอนอยู่เรือนอยู่ชานตื่นมาไปหาอยู่หากินเนาะ อืมๆๆบัดนี้ข้าว ที่ต้องเราไปแต่ที่ว่าต้องไปซักหั้นแหละน้องไผ ตอนนี้มันฮอดไสแล้วแล้วฮอดไสแล้ว
แบบฝนบ่ตกแต่โดนบ่ได้ซักเลย
อื
ข้าวก็ซักจนเหี่ยวตาย
ม ยังเหลือหลายบ่
โดย
เออ
เหลือหลายแต่ว่าหญ้าก็หลาย
เออๆๆหญ้าก็หลาย
โดย
เราต้องไปถางเนาะ ถางเสียหญ้าเนาะอืม
เสีย โดย
อยู่บ้านนี่มีมีได้ไปรับจ้างรับบายอยู่บ่น้องมีมีเวียกหยังบ่
บ่มีเลย
แล้วก็แบบไปรับจ้างกนมันไปรับจ้างตัดอ้อยจั่งซี้มีบ่
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
เออบ้านเจ้ามีคนปลูกมันบ่
มีอยู่แบบ
บ่มี แล้วก็ปลูกเอง
เขาปลูกเองแล้วเพิ่นก็คนเอง
ปลูกแบบไปขายนะบ่มีบ่
มีแต่เพิ่นบ่ได้จ้าง
อื
เฮ็ดเอง
ม จ้าจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อาชีพยังบ่ค่อยอยากมีปานใดเนาะทางนี้ทางบ้านเรานี่พี่น้อง
โดย ถ้าสวนอ้อยบ่มีเลย
ส่วนน้อยน่ะบ่มีเลย
โดย
มีแต่ตามอยู่ข้างนอกพู้นเนาะ <coughs> อืม
โดย
จักจักมื้อจักเดือน
ถ้าใครเริ่ม
น้องสิได้ออกตลาดเทื่อหนึ่งน่ะ หึ เบิ่งเบิ่งง่ายพี่ จักมื้อจักเดือนจุมเจ้าจึงได้ออกไปตลาดน่ะ
บ่รู้หลายเดือน
อืม ที่จริงมันก็บ่ได้ไกลเด้พี่น้องกับตลาดพะลานเนาะสองหลักหนึ่งเนาะออกไปเนาะ
โดย โดย
ก็สองสองหลักปลายเนาะ เออ แต่ว่าเข้ามานี่มัน มันเป็นดินดั้งเดิมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็น บ้านเรือนชานเก่าเลยเนาะ เออ ทางลูกเจ้าก็ เป็นจั่งใดกินนมกินหยังไคแหน่ขึ้นอยู่บ่มี
โดย
มีเหือมีแรงขึ้นอยู่บ่
โดย
เอ่ออันที่ว่าเลาไข้บ่สำบายน่ะไคแหน่แล้ว
ไข่แน่เลย
ไข่แน่ใส่ตอน
อืม เอ้า
ตอนช่วยก็ไข่ ไข่แน่
จักเว้าแนวใดบัดนี้ตกลงไข้ไข้แหน่หรือ
ออนตีนไว้ยัง
เอาละดนๆแล้วเทื่อนึง
มันไข่ตลอด
เอ่อเลาบ่ค่อยแข็งแรงบ่เลาเป็นจั่งใด
โดย แบบแม่เราบ่ฮู้นะ
ฮะ
ฮะ
เป็นจั่งใด
อินเดอ
ลูกเจ้ามันเป็นจั่งใด
เป็นไร
แบบดนๆหันเราไข้เทื่อนึงมันเราบ่แข็งแรง
เออ
คนอ่อนเพลีย
บ่ได้โดนสองมือ
เลาคลอดก่อนกำหนดบ่หรือว่าจั่งใด
ที่สองมือสามมือไข่อีก
เออ อ้ายว่าบวกว่าเลาเลาบ่ได้กินนมกินนิมแหน่เนาะ
เราบ่ได้กินนมแม่กินนมมะลิ
ก็แต่เกิดมาบ่ได้กินเลยบ่หรือว่าจั่งใด
กิน
เคยกินอยู่
โดยแต่ว่าโดนแล้วนมแม่เราบ่ออก
อืมบัดนี้นมแม่บ่ออกก็เลยแบบ
โดย
มากินนมบ่ดีบัด อือหม้ายนมบ่ดีมันบ่คือนมผงเด้เนาะ ถ้านมผงนี่เรายังว่า ชงใส่น้ำ นมบ่ดีมันมีแต่หวานกินข้าวจี่กินแต่ขนมปังซื่อๆพี่น้องเนาะ
แบบบ่ฮู้แบบ แบบคนในบ้านเพิ่นบอกแนวนั้น
มันราคามันถูกแหน่ นมข้น เพิ่นบ่ได้แนะนำให้เลี้ยงทารกเนาะพี่น้องเอ้ย
แต่หาเงินส่ำนั้นก็พอแรงก็เออ
เฮ้อว่า
ว่าหาเงินส่ำนั้นก็พอแรงแล้วว่าบ่แพง
อื ม อือๆๆ เอ้อเจ้าก็คิดอยากสิมีครอบครัวอยู่บ่น้องพร
ยังบ่ฮู้
ยังยังบ่ตอนนี้ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าถามให้ถามน้องตรงๆตอนนี้จะมีผู้บ่าวอยู่บ่ที่ว่าคบกันอยู่น่ะบ่มีเลยเนาะ
โดย
อืมอือๆ
แต่โดนเนาะเคยมีอยู่แต่โดน
อือๆๆ
แต่ว่าเพิ่นเอาเมียปะ
เพิ่นน่ะเมียป้าแหละ
โดย
เออเลิกแต่โดนแล้วบ่ล่ะ
ได้สองสามปี
โอ้แต่หึงแล้วเนาะอื
โดย
มเออๆๆๆจะมาแต่เวียงนี่อ้ายก็ถามแต่ก่อนแต่กี้นั่นมันมาได้จักมื้อแล้ว
ละแต่ก่อนสงกรานต์พู้น
ก่อนก่อนสงกรานต์อีกเนาะ
โดย
จะไปได้จักเดือน
ได้เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วเนาะ
อ๋อไปฮอดเจ็ดแปดเดือนพู้
โดย
อืมจะเป็นแม่บ้านเพิ่นบ่เนาะเป็น
โดยแบบ
ได้ว่าเฮ็ดหยัง
เอาน้องซักเครื่องหลายแนวเฮ็ดเป็นแม่บ้าน
อื มได้เงินเดือนเท่าใดนะเจ้าว่าน่ะ
ล้านห้า
ล้านห้า
โดย
เอ่อกินอยู่นำเราบ่คืออยู่นำเพิ่น
ก็
กินอยู่
กินอยู่นำเพิ่น
กินอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
อืมแต่ก็ไล่อยู่บ่ล่ะไล่เงินได้คำมาให้แม่อยู่บ่ล่ะ
แบบสองสามเดือนแล้วฝากให้แม่
เออ
ว่าสิให้แม่เฮ็ดเรือนแต่ว่าแม่ซื้อส่งเสื้อให้น้องแล้วบ่มีซื้อข้าวกินแล้วบ่มีเลย
ตอนนั้นบ่
โดย
อืมอือๆจ้ะๆๆ
ตอนตอนน้องมาแต่เวียงถามแม่ว่ามันเงินแบบรู้สึกแบบเสียใจ
เงินที่จะฝากมาให้แม่เก็บบ่
โดย
เอ่ออันผู้นี้ได้จะได้ไปไสอยู่บ่เจ้าน่ะ
บ่เคยไป
บ่เคยไปไสเลย
โดย
แล้วเคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่เคยอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเลยเนาะ
โดย
อื
แล้วบ่เคยไปแล้วเอาผัวแล้วมีลูกแล้วบ่ไป
ม อืมคือคือเจ้านี่เอาผัวก่อนเอื้อยนี่มีมีฮีตกันอยู่บ่มีบ่
บ่มี
บ่มี
โดยเท่าแต่ยามถ้ามีเพิ่นเฮ็ดงานแต่งดองแต่งผูกแขนเอื้อยซื่อ
เออเออๆๆเพราะว่าน้องเพิ่นก็โอ้ไปก็เหิงเติบเนาะเกือบ
โดย
เจ็ดเดือนแปดเดือนพี่น้องเอ้ยไปเวียงก็ได้ถือว่าไกลเติบอยู่เดะเหิงเติบอยู่เนาะ
โดย
เอ่อไปกลับมาเวียงนี่มีเงินติดตัวมาเท่าใด
ล้านห้าแสน
ประมาณห้าแสน
โดย
เอ่อ
น้องจ้างรถให้เพิ่นสองแสนห้า
จ้างรถมาแต่ไสสองแสนห้า
แต่เวียง
อ๋อไล่บ่เนาะประมาณนั้นบ่
โดย
อืมลงมามาลงชิโน่นี่แหละวะ
โดยจะ
ลงชิโน่แล้วก็ต่อรถชิโน่มามามาลงมาซะลงพะลานนี่เนาะ
โดยแสนห้า
อืมหนักอยู่พี่น้องเนาะ <sighs> แต่นั่งมาแต่พุ่นจักโมงน่ะ
บ่รู้เลย
บ่ฮู้เลย
โดย
เออ
ว่าอยู่มันหายไปไสแพ็คหนึ่ง
เออๆๆๆจ้
โดย
ผิดเคยผิดเคยผิดกันอยู่บ่เพลงกันบ่เจ้า
โดยถ้าแบบผิดกันก็มีแต่หายซื่อ
อื
สองสามคำแล้วก็ดี
ม ตีกันบ่
บ่ได้ตี
เคยตีแต่แต่ยังน้อยเคยตีกันเนาะ
แต่อยังน้อยเคยตีหยบผมแล้วนี่
ยกผมเลย
โดย
เออ
แล้วเราก็จับคอแล้วก็
จับคอ
โดย
บัดนี้ได้ซะ
อันนี้บ่เคย
บัดนี้หอมหอมแก้มให้ได้บ่มาเพลงกันนะ
ได้
ฮะ
ได้
อ่ะลองมึงดูลองมึงดู
<laughs>
ให้หอมแก้มต้องเป็นให้จูบปากเลยโอ้ เอาหน่อยเอ้ยเด้อเอ้ยเอ้ยใช่ใช่โอ้ลมแห้งแท้ อ๋อบ่เกี่ยวเลยนะเออ เอาถือว่าน้องนุ่งเพิ่นฮักแพงกันพี่น้องกันเนาะดีแล้วล่ะเนาะบ่ปะบ่ทิ่มกันพี่น้องเอ้ย เออ จะจะฮักแพงกันอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ดีแล้วบ่ปะบ่ทิ่มกันเนาะ แข้งขาเรานี่คือว่าเศร้า ใครจะว่าเศร้าก็บ่ว่าเศร้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเพิ่มเพิ่มตอนนี้ อันส่งเสื้อผ้าเรานี่แม่นบ่ได้ให้วานนี่บ่หรือว่าแนวใด
ตัวนี้ตัวนี้
อื
แม่นหมด
ม งามอยู่พี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าล็อตนี้เนาะถือว่างามโอเคอยู่แล้วแต่ตอน ทางบอดี้มาให้รอบนี้เนาะถือว่างามงามพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าหน้าเพเรา เอ่อ จุมเจ้าไปซักเสื้อผ้าหน้าเพ ตะกี้น่ะอยู่ไส
อยู่นี่
อยู่อยู่อันนี่บ่
โดย
อยู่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 อันนี้บ่อยู่น้ำสายบ่
โดย
เว้าบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะอ่ะ ยังน้องพร
หมด
อืม เออจักว่าหาสิมาฮักเพลงกันกี่นี่จักบ่
ฮักแพงอีหลี
เออ
แบบถ้าไปโดนแล้วคิดฮอด
ถ้าอยู่ใกล้กันได้สร้างกัน
ก็บ่ได้ซัก
อืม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  เอาพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ ของฝากของต้อนเพิ่นพี่น้องเนาะเป็น เอ่อ ใบกะเพรา กับ หมักแตงกิ่งพี่น้องเอ้ยหรือว่าบ้านที่พังไทยเอิ้นว่าแตงแตงแตงไทยบ่ เอ่อแล้วก็มี ยอดผัก ผักกันหมักอึเนาะ อ
โดยื
มมันหลายบ่อยู่พุ่นแต่เขาเก็บมา
ก็บ่พอหลาย
อ๋อแต่ว่าอยากอยากว่าฝากของต้อนเนาะ
โดย
เออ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  จ้าจ้า ไปไปใส่พี่น้องกันเนาะ มาสาวโอเคแหละพี่น้องเลยมาอ้ายก็บ่มีหยังมาให้มีแต่เอามีให้น้องเพิ่นคือเก่าแหละพี่น้องเลยพอได้ต้มกินเนาะโอ้มีนี่ก็ต้มกินมันนั่นก็ดูเดือดอยู่เด้พี่น้องเลยเนาะ เออมามาบ่ตูน
เมีย สูง
อืมสบายดีเด้อหมู่เด้อ
โดยสบายด
เออสบายดีสบายดี
ี
กูพัน
เนาะ
แม่งกะลี่ให้แล้วป่านนี้
มีปลาดานนี่
เออ
ข้างใจนี่เร็ว
เออ กูหลังได้เลยนี่บ่ยากเว้ย
เจ็บรังเที่ยว
โย
บ่ตักต้องไปคุมมันนี่ก่อนกัน
ฮ่าเด้อพี่น้องเนาะหนึ่งเข้าตั้งแต่ผู้เราก็
บ่ทันได้ช่วยบ่
มา ซื้อมาหนึ่งมาให้เราเนี่ย
chị bôn chứ
ฮะ
จีนเลยđó
มันเป็นอะไรเฮ้ย
มาหนึ่งมันมันพิว มันสุกมันนานสุก
แม่นบ่ บ่แม่นใช้น้ำลายจัก
บ่บ่บ่
ตา
ใช้น้ำลายนี่ก็เอาเรื่องอยู่ได
แปลงละตังนะ
ลายอะไรก็ยัง
ไม่เกี่ยนี่แต่ดอยใน
ของข่อยบ่นี่
ไส
ของกันแน่เนาะ
เออคือสิแม่นแหล้วขนาดนั้นเจ้า
ว่าแต่แปลก็คือต่ออีกต่ออีก
เออ บ่มีหยังให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เอามีให้คือเก่าเนาะน้ำใจ
โอ้ย บ่เป็นหยังแต่ข้อยกี้ก็ยัง
พี่น้องเนาะ
จานใส่กับข้าวพุ
อืม บ่
โอ้ยแซ่บคักปานหยัง
คัก คักเลยเนาะ
บ่แม่นได้กินต้มมีกว่า
ว้าย
แม่นเว้าดอก
มีให้น้องเพิ่นนะแต่ว่า พอดี มีก็ เป็นเงินของ
แต่ก็หามันเจอ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ที่ตลาดไทยพี่น้องเนาะ
อืม
ผม
ตัวไหน
สาธุ
ขอบใจขอบบุญ
หาไหมเนี่ย
แล้ว
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่น
ได้จับ
ฝากมาให้บ่าวยาวซื้อมีไว้ติดรถ
กูไปหาบันลุงกูไปหา
ไปซักเนาะแล้วก็
กูไปหาจาระแอม
อ่า
ไอไอไอกี่ไป
ให้ ให้บ่าวยาวไปซื้อยาพี่น้องมื้ออื่นบ่าวยาวซื้อยาไว้ก่อน
มันไประมจะมาเจาะ จะมาเจาะเจอ
พี่น้องเนาะ
แม่เรียตีไม่อ้อนมันจะรอยตาโบลไปกระเจ
สิเป็นก็เอาง่ายๆเอาเป็นยาทิฟฟี่ กับยาดี
อ่ะ
คอลลาเจนเลยเนาะพี่น้องมันสิ
โบลกระเจ
สิว่ามันนึกมันไม่น้องคงบ่จัก
ตาเรียมอ๋อ มันก็เจาะทงยางอยู่เลย
อ๋อ อย่าพาว่าเด้อล่ะเด้อไม่เจ้าไม่อยู่คอเจ้าไป เออ เออ
อธิบายให้เราฟังแหน่
ไม่ได้เรื่องยานำบ่
เลยบอกน้อง
แต่เราว่าภาษาเราเนาะ
อ๋อจังไดบ่เข้าใจบ่
แบบบอกบอกน้อง
มามาอาถามมา จังได
แบบยาตัวนี้ให้น้อง
ยาตัวนี้เนี่ยเจ้าให้น้อง
เลย
ของพิเศษนะ
ผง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 วิเศษนี่ เฮาเฮาไปใส่เกี่ยวกับหยังฮึลืมน่ะ
เอาแผลเด้
ใส่เกี่ยวกับแผลปากบาดบ่
แม่นแม่นแม่นดีที่สุดแห้งไว้
โอ้ จะบอกน้องว่าใดๆกินนี่
บอกเป็นภาษาละเทิน
บอกว่าคือคือคืออ้ายเว้านี่บ่เอาใส่ปากบาดนี่บ่
เลย เลย
โอ้
แบบ
โอ้
ทางอ้ายเพิ่นบอกว่า อาบน้ำแล้วค่อยใส่
อืมทำความสะอาดนั่นแหละให้
เลย
ให้มันสะอาดแล้วเราก็ทาก่อนนอน
แล้วก็ อ้ายบอกว่า ล้างมือใส่แล้วล้างมือให้สะอาดแล้วค่อยกินข้าว
อืมแนวมันแหละเนาะ
แม่น ถูกต้อง
เออเอา
มันเบื่อบ่แม่นหยังดอก
เอาอ้ายมีมีมาฝากให้คือเก่าเนาะ
เลย
บ่มีจักสิมีหยังพี่น้องกันเนาะต้นทุนบ่หลายก็ แต่ว่าก็นี่เป็นมีติดรถเลยพุ่นแหละขอมกขอบใจทาง
เลยขอบใจหลายๆอ้ายเลยขอบใจ
เอ่อผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเรา ให้อ้ายซื้อไว้ติดมีติดหยังไว้ให้ผู้ที่ตกน้อยตกนงอยู่ข้างหลอกข้างทางหั้นแหละพี่น้องเนาะบางครั้งบางคราวเฮาก็ยื่นหยิบยื่นให้บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังก็มีพี่น้องเนาะให้อ่าบางครั้งบางคราวก็ให้ไปเลยพี่น้องเนาะเอ่อก็นี่แหละให้น้องเว้าคือเมื่อวานนี่เบิ่งดูฮะตกใต้ให้เป็นบ่อเกลือตกเหนือให้เป็นบ่อคำตกกลางให้เป็นมหาเศรษฐีบ่บ่คล่องเนาะ
บ่บ่ได้ยินแม่ตัว
<laughs> เอาลองเว้าดูฮะเว้าคือว่านี่ลืมแล้วจัก
ต้องขอบมกขอบใจทางพ่อผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยลูกช่วยหลานเด้อ ตกเรือขอเป็นบ่เกลือ เอ้า
เอา
ลืมจ้อย
ลืมจ้อยคัดคัด
การ
อ่ะเอาเอาไหมมา
เอาไหม อืม
ต้องขอบมกขอบใจทางพ่อผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ช่วยลูกช่วยหลาน ตกใต้ขอให้เป็นบ่อเกลือ ตกเหนือขอให้เป็นบ่อเงินบ่อคำ ลืมแล้ว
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 เอาเอาเอาตามสไตล์ที่เจ้าเว้าอะไรเพิ่นอยู่ดีมีแห้งอะไรล่ะเอ้ย
เออ อ่า
เออ ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพ
เอาใช่นะตั้งใจเลยเฮ้ยตั้งใจตั้งใจเลยเนาะเอาว่าดังๆว่าดังๆดูตั้งใจเลยเฮ้ยบ่หัวเลยตั้งใจตั้งใจหนึ่งสอง action
ไผ
<laughs>
แล้วบาทนี่ก็มาบาทนี่
ไปแล้วอ่ะนี่ มึงใจดีปัดนะ
อืมเปลี่ยนไหมพี่มาพี่บาทนี่บ่ยาวเว้ย
ครับ ฮะ
เออเจ้ากับผัวมาพี่บาทนี่เออ
โอ้ยเงี้ยวตัวนะ เออเอาไม่ไม่ไม่
เอาเอาอย่าพากันหัวให้ป้อนให้ใส่เพิ่นน่ะน้องล่ะ
ต้องขอบมกขอบใจทางพ่อผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยลูกช่วยหลานเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีขอให้ร่ำให้รวย ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
อ้าว
โอ
ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้วเอา
้แล้วแหละ อันผู้น้องน่ะก็แนมแต่หน้าเอื้อย
เออ เนาะแล้วก็ยังกลัวเลยเนาะ
เออ
โว้ย
โอ้ย
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่นี่
เออ
เออ
เนาะ
ผมมีสมาธิเด้
บ่มีแล้ว
บ่ยาวคือกันพี่น้องเอ้ย
อืมบ่ว่าไป
ถ่ายคลิปเวลาถ่ายคลิปถ่ายทำนี่ถ้าหมู่แนมเบิ่งหน้าเขาเรื่อยนี่เขาก็ไม่ได้อยากหัวเลยพี่น้องบ่ยาวคือกันเด้เนาะเอ่อเลยบ่ฮู้ว่าสิทำถามอิหยังก็เป็นคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอ่อภาษามีแต่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ให้น้องเพิ่นช่วยข้าวช่วยน้ำกินข้าวแลงเนาะเอาสำหรับคลิปนี้มันมืดตื่นตื่นตาแล้วพี่น้องทั้งมะยาวเองก็จะได้จบคลิปปิดคลิปตรงก่อนเนาะมีแต่ว่าเป็นมื้ออื่นอ่ามันแจ้งหูแจ้งตาแล้วที่มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นใหม่เนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพอใจดีเด้อเนาะที่ไว้วางใจทางมะยาวเป็นสะพานบุญให้เนาะที่มีเครื่องมีของเล็กน้อยติดไม้ติดมือไว้แจกไว้จ่ายอ่าเล็กน้อยเล็กน้องตามทางเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นตลอดปีและตลอดไปเนาะลงใต้ให้เป็นบ่อเกลือขึ้นเหนือให้เป็นบ่อเงินบ่อคำเด้อเนาะ <laughs> สาธุ อันนี้ของน้องพรนี่พี่น้องเนาะ เอาทั้งพ่อเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ ตลาดไทย ตลาดใหญ่ๆนะบ่ตูนเลย
อื
เอ่อเจ้าจักอยู่แล้ววะ
ม ตลาดไทย
แม่น
โดยโดย
ตลาดไทยตลาดใหญ่ๆเนาะ
แม่น
เออ ไปซะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว
สำบายดี
บ๊ายบาย